มาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ผมว่าฆ่ากันอยู่นะได้ยินเสียงตูมๆ
เราจะเข้าไปกลางบงกันด้วย
ไม่ดีมั้ง
เห็นคนตกลงมามากมาย ไปเซฮายหน่อยดีกว่า เซฮาย
โอ้โห ยิงกันเองจริงด้วย
เป็นใครอ่ะสวัสดีขอร่วมวงได้ด้วยได้ไหมอ่ะ
ผมว่าเขาไม่ได้ยิงกันเองธรรมดานะถึงกับระเบิดระเบ้อเลย
มานี่ว้าอาโจเละ ยู โอเค มีใครเต็มเบย จะโดนสอยไหมเนี่ย
ขึ้นหอหนีแล้วเว้ย <laughs> คุณนิวอยู่ไหน
อยู่กลางอากาศ อืมมีเครื่องบินด้วย เดี๋ยวโด
ฮะเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
เปล่าว้ายโดนลมพัด ผมเจอเครื่องบินสามอันสีสีอยู่ด้วยโดได้ไหม ผมโดได้ไหม โอเคลงพื้นอย่างปลอดภัย แล้วก็เตรียมโดเครื่องบินสีเขียวสดใสนี่มาเลย แหลกจุง โอเคไปสู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้น เอาวัดเดอเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเครื่องบินไปแล้ว อาจจะอ่าแหลกแหลกรู้สึกแหลก วัดเดอเครื่องบินใครอะ โดนะจ๊ะโด โอเคไปไหม
คุณนิวอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่ที่เครื่องบินสามลำ ที่มีเป็นพีระมิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืมไม่รู้จัก
แต่มันขึ้นบินยังไงวะเนี่ย
อ่าที่สอนไปไม่รู้เลยเหรอ
มันมันมันพุ่งไปได้แต่มันขึ้นไม่ได้วัดเดอใครยิงเขาใครยิงอะใครยิงอะ วัดเดอโจ โอ้ฟิน
นี่ใครเสกขึ้นบินอัดหลังเลยวะ
<laughs> อุ้ย โอ้โหเกิดอะไรขึ้นในคอมพิว อะใครไม่พบคอมพิวเฉยเลย ช่วยด้วยหนูโดนล้อมยิงใครมายิงเขาเนี่ยโอ้เดตัวอะไรอ่ะมาสู้ใช่ไหมมาได้จัดไป ลาก่อยครับลาก่อยเอื้อหลับหนึ่งตัวแล้ว เย็ด
คุณนิวเอาอะไรยิงกับเขาน่ะ
ปืนธรรมดาครับ แต่เห็นมัน
พยายามอ่านด้านซ้ายด้วยนะครับเผื่อ <laughs> เผื่อเกิดอะไรขึ้น
ไม่อยู่เราจะฆ่าพวกไหนมันหมด ขโมยของ รู้สึกเหมือนเราขโมยของคนอื่นมา โดนลุมตีแน่เลย ลาก่อย
ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่ขับเครื่องบินฮะ เอ๊ะ เดี๋ยว คุณนิว
ครับผม
ที่ที่คุณอยู่อ่ะเป็นยังไง
มีเหมือนเหมือนพีระมิดอะครับ
มีที่เป็นโดมสีฟ้าหรือเปล่า
ฟ้าฟ้าไม่เห็นนะ
อ่าทางนั้นคนละที่ฮะ
ไม่รู้นี่ผมหนีมาแล้ว ผมกลัว กลัวเขาด่า
เอาออกมาแล้วเหรอ
อ่าฮะ ขับรถสีแดงออกมาแล้ว หนีมาแล้ว
โอ้สู้กันระบระเบิดระเบ้ออะไรคนวันนี้ ประเทศไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่แคร์จะร่วมวงด้วยก็ได้
ตอนนี้ผมบินมั่วหาคุณอยู่เนี่ย เฮ้ย
รถแดงๆที่ใกล้จะพังแล้วคันนึง
เอาเป็นผมบินต่ำๆเผื่อคุณนิวเห็นชื่อผมแล้วกันนะ
อ่าฮะ เครื่องบินยังไม่เห็นสักลำเลยครับ เห็นแต่นกบินอยู่บนท้องฟ้า ที่สวยงาม
เครื่องบินผมสีเขียวแป๊ดเลย
เห็นแต่นก ออกจากรถก่อนดีกว่า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โบ เปิดได้เปล่า เปิดประตูกดอะไรวะ เปิดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ ไม่
อ่า
อ้ายมาละ
เปิดเซิร์ฟเป็นแล้วเหรอ
โอเคเปิดได้ละ
ฮะ เซิร์ฟเวอร์นะ
อืม
ถูกแล้วครับ เซิร์ฟนี้แหละ ที่เราเล่น
อ่าฮะ
คุณนิวครับ
กันเมื่อกี้
คุณนิวครับ
อือฮึ What the
น้อยเราสองคนก็ยังผสมพันธุ์กันอยู่
ไม่
เฮ้ยทำไมทุกคนไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเราอยู่คนเดียวอ่ะ
ว้ามาสิ
ไอ้นี่ไงโซล่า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 มานี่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 
มันนี่มันนี่อะไร ตูเห็น ตูไม่เห็นเองเว้ย
โซล่า
เราเห็นชื่อนาย
พาเขาพาเขาไปหน่อย
ฮะ ผมอยู่กลางอากาศ
อ่ะ <laughs> ไม่อย่าอย่าพาเขาไป
คุณครูกดตัว V แล้วก็เลือก ตัว แล้วก็เลือกตัว W ตัวที่ตัวแรกอะ
ดับเบิลยูอะฮะ
ผมอยู่โรงแรม
ที่ชื่อเรานะ
ชื่อโซล่า โอเค แล้วไงต่อ
โชคดีเพื่อน
อะไรวะ เฮ้ยคุณนิวเร็วสวัสดีครับ
คุณวับ
อ่าสวัสดีครับ
ตอนแรกเนี่ยผม warp มาหาคุณนิวไม่ไป warp ไปหาอีโซล่า
คุณ
แดงๆ
ครับ
นิว
ครับผม
เรียก เรียกผมไม่ที
<laughs>
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมาอยู่ในหิมะเนี่ย
จะเข้าโรงแรมกันด้วยกัน
คุณนิวครับนี่ครับมานี่ครับมานี่ นะครับเดี๋ยวผมขับรถให้มันขับได้กี่คนครับเนี่ย ขึ้นมาเลยครับคันนี้เลยครับ นี่ครับคันนี้ครับ
<laughs> จะดีเลย
นี่ครับ มาเลยเชื่อผมไว้ใจผม
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิวก่อหลังคาไปแล้วกันผมก็
ครับผม
เฮ้ยทำไมเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าว
คือพวกคุณทำส้นอะไรกันครับ พวกคุณแม่งบัคแมนมาเนี่ย
เดี๋ยวเด้ กำลังกำลังพยายามกดไปที่นั่งที่หนึ่งอยู่
โอเค
อ๋อ ไหนคุณดิวนั่งไม่ได้เหรอ
ตัวเลื่อน
มันออกได้ป่าวะไม่แน่ใจ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว พยายามไปคุณคุณคุณนิวต้องพยายามแบบกด E ค้างแล้วก็ไปที่ตัวเลื่อนแบบได้
ได้ได้ครับ
ได้แล้วดูคุณดิวคุณดิวทำไมนั่งข้างหน้า วี ไอ พี นะ
กดหลังคาก็ได้
ไปต่อเลย โซล่าโคตรเท่
ไม่ทราบว่าเปลี่ยนมุมมองเอ้ยเอาได้สองร้อยบวก
ได้ด้วย
โซล่าได้พันสอง
เย็ดเฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโทษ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  รถมันรถมันคว่ำโทษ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 เดี๋ยวขับ
โซล่าไปไหนแล้ว
เสียงอีเอสมาแต่ไกล
ดีๆแล้วเดี๋ยวขับดีๆขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่โทษละ
โซล่าไม่กล้าขึ้นนะ
ไม่ตายเออ
โทษโทษโทษรถหิมะมันลื่นไงเราไม่ค่อยชินถนนหนทาง
อย่าลืมนะเซิร์ฟนี้ยังมีคนอยู่อีกนะระวังไปเจอเข้าอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามาชนเลย กด
เออแล้วชนมันตายได้ป่ะ
กดชิปอะ ลองกดชิปดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ดีละจะดีละ โอ้โหตก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โซล่าเป็นไร โซล่าขึ้นมาเมื่อกี้เป็นไรโซล่าวูบเหรอ ขึ้นมา
ตัวเดอะฟอร์รารี่
คุณเดียวไปครับ
เฮ้ยอย่าอย่าเขาอยู่ในนั้นนะอุ้ยวัดเดอ
เฮ้ยเอาไอ้นั่นรถคว่ำชิบหายแล้วจะไปช่วยมันมันเป็น
กิ้ง
Fast Furious เฮ้ยมึงขับไม่ได้หรอกโซล่ามึงไม่ใช่ Fast Furious
Fast and Furious
เฮ้ย จะบวกเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มา มา มา
อันนี้ก็นั่งดูนะครับ
มาเลย
การขับขี่ของทั้งคู่
มาเลยโซล่ามา มา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกก่อนลาก่อน
ไอ เอาคุณดิวไปไหนแล้ว คุณดิวครับกลับมาก่อนครับคุณดิว
ครับผม
เศษรถเศษรถเอาชนกันตาย
คุณดิวเดินเลย เอาคุณดิวรถอะไรวะ
ไปแล้ว อย่าอย่าอย่า
แม่ง คุณดิวไปแล้ว
นะครับชนตุ๊กๆเขานะจ๊ะ จ๋า
เฮ้ย
ว่าไงจ๊ะ
เฮ้ย เกิดใกล้กันแฮะ
หืม
รู้สึกน่าจะใกล้กันอยู่
คุณดิว
จ๋า
คุณดิว
ครับผม
รถรถอะไรอะตุ๊กตุ๊กเหรอ
ตุ๊กๆจ้า มารับแล้วนะ
นี่คุณดิว
อุ้ยบอเดอร์อุ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นวะ ของเซฟ
ผีทำ
เออโอ้ยขับ
ลงมาดูตรงนี้มันก่อน
ติดหิมะ โอ้วัดเดออย่าสิพวกนาย
รถคุณดิวเหรอรถคุณดิว
อุ้ยวัดเดอ
โอ้ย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 
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็ลอยขึ้นไปถูกท้องฟ้าทั้งนั้นเลย
โอ้กด กด W เหมือนเดิม
อาจจะ ตายห่าแล้ว
W ตัวเดิม
มันยูหรือตัว วี
ก็ W ไง
เฮ้ยทำไมจู่ๆเปลี่ยนแมปไปทั้งงั้นเลยวะ งงแป๊บ
ก็เพราะคุณนิวกดไอ้ตัวนั้นค้างไว้กับผมไง
หา
กดไอ้ตัวค้าตัวกดตัว V แล้วก็ W ตัวแล้วก็ไอ้ตัว W ตัวแรกอ่ะ
เออ
ได้ละ ส่งไปละ
กำเบย ลงสู่ท้องฟ้าอันไกลโพ้นโอเค ล่อนลงอย่างปาฏิหาริย์เย่กิ้งนิดนึง
ทำไมส่งไปแล้วไม่ไม่ขึ้นสักทีวะ
ไหนอะ
ยังไม่กดยังไม่ขึ้นมาเลยเนี่ย
ขึ้นที่ผมแล้ว
อ้าวส่งไปที่คุณนิว
เฮ้ยทำไมเรามาอยู่ใต้เมืองวะ
<laughs>
เอาเฮ้ยพื้นบัก
หายพัก
อ่าบักทั้งคู่เลยอ่ะ What the เฮ้ยลูกมาแล้ว
เฮ้ยโซล่าโซล่าออกมามาออกมาได้ออกมาได้ออกมาได้โซล่า
เอ
อืม
อืม
ใช้วิธีเท่ๆออกมา
ปาฏิหาริย์
เล็งมันไว้คุณนิว ให้มันรอด
จ๋า อืม
อ้าวโซล่ามันไปไหนละ
โซล่าหายไปไหนแล้ว โซล่าเอาวะเด้อ
<laughs> นัดเดียวตาย นัดเดียวตายจริงวะ
<laughs>